รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
คนเบิกทาง การเบิกทางครั้งนี้ของผมเดินทางมาเยือนเมืองเสียมเรียบครับ ประเทศกัมพูชาครับ จากตัวเมืองผมมุ่งหน้าสู่ชนบท ของเมืองเสียมเรียบนี่แหละครับ เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสายน้ำได้อย่างน่าสนใจมากครับ
กว่าจะมาถึงกลางทุ่งนาครับ ต้องอาศัยป้านี่แหละมาเอาคุณ เขาบอกว่าวิถีชีวิตการเกษตรที่นี่ครับก็ยังใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่ครับการทำนาผสมผสานกันระหว่าง ทุ่งนาที่ใช้วัวควายไถนาอยู่ซึ่งเป็นวิถีแบบเดิมๆซึ่งการทำนาที่นี่ครับเขาบอกว่าหนึ่งปีทำสองครั้ง จะเห็นได้ว่าข้าวที่นี่ครับก็จะมีข้าวทั้งเกี่ยวแล้วกับข้าวกำลังออกรวงครับซึ่งการหมุนเวียนของการทำนาที่นี่ครับบอกได้เลยว่าเขาทำตลอดทั้งปีซึ่งยังไม่ออกรวงก็มีข้าวตั้งท้องก็ยังมีเลย นี่แหละแต่นู่นนะเขากำลังเกี่ยวเดี๋ยวเราไปเกี่ยวข้าวช่วยเขาก่อนปะ เพียงไม่กี่นาทีต่อไร่ครับก็สามารถ ที่จะ ช่วยกันให้จบสิ้น ภายในเพียงพริบตาครับกับคนเพียงแค่ยี่สิบคนเนี่ย ก็จะทำนาหรือว่าเกี่ยวข้าวเนี่ย ก็ประมาณสัก ยี่สิบคนไล่ไปเลยประมาณยี่สิบนาทีก็จบสิ้นแหละครับคือการลงแขกที่ช่วยกันไม่ออกค่าแรง ออกเฉพาะค่ากับข้าวเลี้ยงข้าวเที่ยงก็พอ จากนี้ครับเขาจะขนข้าวเข้าสู่หมู่บ้านครับซึ่งเป็น หมู่บ้านที่ไม่ไกลจากท้องไร่ท้องนาตรงนี้แหละครับ วิถี ของที่นี่ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันครับ ถ้าบ้านเราสามารถย้อนกลับไปได้ไปใช้เกวียนได้นี่คงดีนะ คือ ไม่ต้องเสียดุลการค้าให้ต่างประเทศไม่ต้องซื้อน้ำมันจากต่างประเทศ ระวังควายมันขวิดนะเดี๋ยวมันตกใจ มันได้กลิ่นแปลกๆแล้วมันจะขวิด <laughs> ทันที เจ็บไม่รู้ตัวนะระวังด้วย เสร็จจากเกวียนขนถ่ายสินค้าเนี่ยก็จะนำเกวียนนี่แหละ ไปขนถ่าย คน ที่มาจากประเทศยุโรปมาจากฝรั่งฝรั่งเนี่ยก็จะมาใช้เกวียนที่เนี่ย เป็นยานพาหนะเพื่อที่จะนั่งชมบ้านชมเมืองซึ่งบอกได้เลยว่าที่นี่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเขาได้ อยากขับอ่ะ เขาไม่ยอมให้ขับเขาบอกว่ามันขับยากกว่ารถนะเว้ยเขาบอกว่าอย่างนั้น ขอขับเขาบอกว่ามันขับยากกว่ารถนะ แต่ยังไงมันไม่มีอะไรที่เกินความสามารถของเราหรอก เออล่ะ การ control มันไม่ใช่เหมือนการ control เครื่องยนต์แต่มันเป็นการ control สิ่งมีชีวิตจริงๆ ค่อยๆย่อย่อ ลบนะครับเลยนะครับควายตื่นครับควายตื่น ให้มันดมกลิ่นก่อนเนี่ยไปไปดม ค่อยๆมันดม อ่ะให้ดมอ่าดม เออ อ่ะทีนี้มันไม่ตกใจแล้วปะมา เฮ้ยโอ้ยบอกไง อ๋อ
Rồi, qua rồi, qua quay quay ờ
คือการตีนี่คือการ control ให้ ควายเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถ้าเราอยาก ถ้าเราอยากเลี้ยวขวาเนี่ยเราก็ตี ตัวซ้าย ตัวซ้ายตัวซ้ายก็เบี่ยงมาทางขวาถ้าเราอยากเลี้ยวซ้ายเราก็ตีตัวขวา เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเลี้ยวให้ดู โอ้รอบ สุดท้ายก็เสร็จสิ้น อ่า สบายเข้าละทีนี้ ตอนนี้ ผมก็ต้องมาทำความสะอาดเครื่องจักรกล ที่มีชีวิตของมนุษย์ครับ เช่นควายเนี่ยเพื่อให้เขาได้รับ ความสดชื่นทำความสะอาดร่างกายเขาแหละ บองทำไมต้องใช้ควายไถนาอยู่อะทำไมไม่ใช้รถไถนาเหมือนคนอื่นเขาอะ
ក្បែរកូននងមួយនង
อ๋อเอากระบายโกนนมอย
លក់ អឺទុលក់
อ๋อ ก็คือเขาบอกเขาไม่มีเงินแหละเขาบอกว่าถ้ามีเงินก็ไปซื้อเครื่องจักรแหละ แล้วระหว่างควายกับเครื่องจักรเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน
គូយន់មិនស្រួលទេបើខ្ញុំអត់ចង់ប្រើ
เขาบอกว่าใช้เครื่องจักรอ่ะมันก็ง่ายจริงแต่ใช้ควายอ่ะมันก็ดีกว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างอื่น แล้วน้ำสายเนี่ยมันไหลตลอดทั้งปีเลยไหมครับเนี่ย
អូរាល់ឆ្នាំ
ฮอราชนาม
អឺ
ก็คือน้ำสายเนี่ยมันไหลตลอดทั้งปีจากนี้ไปเนี่ยน้ำมันจะไหลลงไปไหน
អូទៅដល់ទន្លេ
เออโตเลโตเลแล้วมีคนทำอะไรแถวนู้นไหม
អីទន្លេសាបមិនអុយទេ
อ๋อ
វាលនេះទឹកនេះទៅធ្លាក់វាល
อ๋อก็จะทำนาแถวๆนี้
ប្រែ ធ្វើម្ដងទៀតធ្វើប្រាំង
เขาบอกว่าน้ำเนี่ยไหลลงไปเกือบจะถึงทะเลสาบครับเขาบอกว่าให้ผมตามสายน้ำนี้ลงไปเพื่อที่จะลงไปยังทะเลสาบได้ เราตามไป อะ <laughs> ลุงแกบอกว่า น้ำเนี่ยมันใช้บ้วนปากได้แล้วควายก็อยู่ตรงนู้น แล้วจะให้ผมบ้วนไหมเนี่ยผมก็ไม่เอา <laughs> ผมมองไม่ไหว ลุงใช้นี่ถูปากนะฟันหลอเลยเนี่ยดูดิโอ้ย อันนี้คือ ถ้าไปอยู่แถวอยุธยาบ้านเรานะครับก็จะเป็นบ้านเสาสูงลักษณะอย่างนี้แหละ แต่บ้านเสาสูงของที่ เขมรหรือว่าทะเลสาบโตเลสาบเนี่ยก็จะมีบันไดเนี่ยยื่นออกมาหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยทั้งหมดทุกหลังเลย ซึ่งเป็น บ้านลักษณะเดียวกันทั้งหมดทำไมเขาถึงทำเสาสูงครับเพราะว่าเสาสูงเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะรอรับน้ำเวลาน้ำท่วมขึ้นมาสูง เวลาหน้าน้ำของโตเลสาบครับน้ำจะท่วมถึงครึ่งบ้านเรือก็จะมาถึงบ้านเลย คือการที่จะอยู่อาศัยได้นั้นก็คือหมายความว่า อยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ ไม่ว่าพื้นที่ตรงนั้นน้ำจะท่วมน้ำจะแล้งจะไม่มีน้ำแต่คนที่นี่เขาก็ปรับตัวได้ครับ ในช่วงหน้าน้ำพื้นที่แถบนี้ก็จะเต็มไปด้วยน้ำครับตอนนี้น้ำมันแห้งชาวบ้านเขาก็เลย ทำพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ครับ เปลี่ยนสภาพตรงที่น้ำท่วมให้เป็นนาเขาบอกว่าตรงนู้นกำลังสร้างนาเดี๋ยวเรา ตามไปตรงนู้นดีกว่า โอ้ยโอ้ย ไปแล้วดิอุ้ย ผมขอเข้าไปอยู่กับลุงได้ปะ เข้าไปช่วยลุงนะ เขาบอกว่า ไอ้ตรงคันนาเนี่ยโอ้ยเหยียบแล้ว เขาบอกว่าห้ามเหยียบ ไปแล้วหนึ่งขามาช่วยลุงหรือมาทำลายของลุงก็ไม่รู้เนี่ย ไป โอ้ย ทำนาอย่างเงี้ยน้ำท่วมทุกปีเนี่ยลุงทำได้เหรอ
អត់បានទេទឹកឡើងធ្វើបានទឹកនៅក្រោមធ្វើបានតឡើងចេះមកបានហឺ ទៀត
อ๋อ แล้วเวลา
ពីរដងពីរ
อ๋อปีหนึ่งทำได้สองครั้ง
ណាពីរដង
ปีดอง
បាទស្រកម្ដងតឡើងម្ដង
อ๋อตลอดบดองกลางบดอง
ណា
อ๋อปีหนึ่งก็ทำนาได้สองครั้งปกตินี้น้ำน้ำน้ำจะท่วมตรงนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมตรงนี้มันเป็นทะเลสาบเลยใช่ไหมเป็นเป็นโตเป็นทะเลสาบโตเลสาบเลยใช่ไหม
ទន្លេសាប ទន្លេសាបទល់ទន្លេសាប
อันนี้ใช่ไหมตรงนี้
ហ្នឹងហើយ
อ๋อเขาบอกว่าตรงนี้ก็คือปกตินั่นก็คือโตเลสาบแหละช่วงหน้าน้ำเนี่ยน้ำก็จะท่วมถึงนี่ทั้งหมดเลยท่วมไปจนถึงชายฝั่งของเสียมเรียบเลยยาวไปถึงนู่นอ่ะชายเมืองของเสียมเรียบที่ตั้งแต่เราไล่ลงมาตั้งแต่ทุ่งนาเนี่ยน้ำก็จะท่วมไปถึงตรงนู้นซึ่งบริเวณนี้ก็จะท่วม
ទៅនោះទន្លេសាប
อ๋อ
ហើយទន្លេសាបនោះ
อ๋อแกบอกว่า
នេះផ្លូវនេះទៅ
ให้เดินตามร่องร่องน้ำนี่แหละไป
ណែ
ก็จะถึงโตเลสาบซึ่งบอกว่าที่โตเลสาบเนี่ยก็จะมีวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ชาวนาก็จะเป็นวิถีชีวิตคนที่อยู่บนพื้นน้ำไม่ได้อยู่บนฝั่งเลยใช้ชีวิตอยู่ในน้ำอย่างเดียวใช่ไหมลุงอยู่ข้างในข้างในนั้นก็จะไม่ขึ้นฝั่งเลย
ផែគេនៅតាមទឹក
อ๋อแพ
ផែធំធំហ៎
อ๋อแพทมทม
ផែបើប៉ុនផ្ទះនេះឯង
อ๋อเป็นแพบ้านแพแพทมทมมาแหละบ้านเป็นแพ
នៅ ហ្នឹងហើយ
แพทมทมจำไว้นะเขาจะอาศัยอยู่ใน
อืม
ในน้ำตลอดซึ่งลุงบอกว่าวิถีชีวิตที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ให้เราไปอยู่ได้ผมไปอยู่ที่นู่นได้ใช่ไหม
อืม
ไปขอเขาอยู่ได้ ลุงบอกว่าให้เดินตามร่องน้ำนี่ไปแล้วก็จะไปออกโตเลสาบได้เลย ลุงบอกว่าให้เดินตามร่องน้ำนี่แหละ ลงสู่ทะเลสาบปะมาเร็ว
ติดตามต่อช่วงหน้า คนเบิกทาง